สวัสดีแฟนๆครับ Auto The Sim Station นะครับผมศุภโชคพรมแดงอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นครั้งที่ 3 นะครับ แล้วนะครับก็วันนี้จะพาไปนะครับ ดอนหอยหลอดและวัดเพชรสมุทรวรวิหารครับ สถานที่นี้นะครับเป็น แหล่งการทำอาชีพหอยด้วยนะครับ จะมีคนอยู่นะครับ แล้วก็มีเรือมี เลนมี ทุกอย่างครับ ครับมีเกลือมีปลานะครับ เยอะ มาครั้งนี้มีแต่ ดวงครับ มากับดวงครับ มีดอกคูณน้ำ โอ้งามครับ เป็นแหล่งที่มีหอยอีหลีนะครับบ่ได้เว้าแบบเสียดสีนะครับ ก็เป็นอาชีพหนึ่งของชาว แม่กลองนะครับ